สวัสดีครับน้องๆ พี่หนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการเขียนคนเบื้องต้นนะครับ อาจจะเป็น cartoon เนาะ สำหรับน้องที่อายุ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ปีเนี่ยก็จะสามารถ ฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้จากตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ แล้วก็สำหรับน้องที่ยังเด็กอยู่เนี่ยก็อาจจะ ลองวาดรูปตามจินตนาการก่อนก็ได้นะครับ เพื่อที่จะเป็นการฝึก พื้นฐานการเขียนให้มือแข็งแรงก่อนนะครับ โอเค เริ่มแรกเนี่ยเราจะมาดูกันเรื่องของ ส่วนสัตว์ สัดส่วนเบื้องต้นนะครับของ ของการที่เราจะออกแบบวาดภาพ cartoon เนาะ อันดับแรกนะครับ เรามาเรียนรู้ก่อนว่า คนเนี่ย มีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเนี่ยก็คงจะเป็นส่วนหัวเนาะ ใช่ไหมครับ มนุษย์ก็ต้องมีหัวใช่ไหม พื้นฐานนะครับ มีคอ อ่า โอเค ส่วนแรกคือหัว ส่วนที่สองคือคอถึงช่วงเอวนะครับ ก็จะเห็นว่าอันนี้คือขนาดของศีรษะใช่ไหม อ่า ขนาดของลำตัวเนี่ยมันจะไม่เกินสองเท่าของขนาดส่วนหัวนะครับ กะโหลกนี่เนาะ เหมือนมีสามหัวน่ะ อันนี้คือช่วงไหล่นะครับ อันนี้หัวไหล่ ปึ๊บ ส่วนของลำตัวนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะมีขนาดเท่ากับสองเท่าของส่วนหัวนะครับ ประมาณเนาะ ประมาณนี้ อ่า แล้วก็ช่วงขานะครับ อันนี้คือเอวเนาะ เนี่ยช่วงขานะครับ ก็จะมีขนาดประมาณสี่เท่าของส่วนหัวนะครับ โอ้นี่หัวใหญ่ไป ไม่เป็นไรประมาณนี้ ประมาณนี้นะ ช่วงหัวเข่าเห็นไหมครับ ก็จะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง ของทั้งหมดของขานะครับ ส่วนของเท้าเนี่ยก็จะมา ความกว้างจะประมาณขนาดของศีรษะนะครับ ความความยาวของศีรษะเนาะ เนี่ย โอเค โดยคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวที่ เป็นภาพที่เราส่งไปให้เนี่ย มันจะมีเพศชายเพศหญิงแล้วก็เด็กใช่ไหมครับ เพศชายเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยช่วงหน้าอกนะครับ จะกว้างกว่าเพศหญิงนะครับ หมายถึงว่าช่วงหัวไหล่นี่เนาะ ช่วงช่วงหัวไหล่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะมีความกว้างมากกว่าผู้หญิงเนาะ เพราะว่าจะมีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะมากกว่า และช่วงเอวก็จะเล็กกว่า ผู้หญิงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะสามเหลี่ยม แบบนี้ เป็นสามเหลี่ยมคว่ำนะครับ อ่า อันนี้คือช่วงหัวไหล่เนาะ อันนี้คือช่วงเอว ก็จะเล็กกว่านิดนึง แต่ของผู้หญิงเนี่ยจะตรงข้ามกันนะครับ ก็คือเป็นสามเหลี่ยม แบบนี้ นะครับ หัวไหล่เนี่ยจะเล็กกว่าก็จริง แต่ว่าช่วงเอวเนี่ยก็จะค่อนข้างกว้างกว่านะครับ โอเค อันนี้คือ ขนาดเบื้องต้นนะครับ ของ ลักษณะของมนุษย์นะครับ ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับ เดี๋ยววาดลองวาดผู้หญิงให้ดูนะ พื้นที่ของคอเนาะ เอาแบบความสูงเท่ากันเลยนะครับ อันนี้คือไหปลาร้าเนาะ ประมาณไหปลาร้า โอเค ความกว้างของหัวไหล่มันก็ จะเฉลี่ยประมาณเท่ากับศีรษะ นะครับ ต่อกันสาม นี่ สมมติว่าวัดจากหัว ออกมานะครับ ก็จะประมาณนี้ แต่ผู้หญิงช่วงไหล่ก็จะแคบกว่าผู้ชายนะครับ อันนี้คือการลำตัวเนาะ แต่ช่วงเอวผู้หญิงจะกว้างกว่าเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ลักษณะของบุคคลนะครับ แต่โดยส่วนมากจะเป็นประมาณนี้นะครับ ลักษณะที่พี่ชอบวาดเนี่ยจะวาดลักษณะของแผงกระดูกนะครับ พยายามวาดให้มันเป็นเหลี่ยมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมเนาะเพื่อที่จะง่ายต่อการศึกษานะครับ อย่างช่วงนี้อ่าเราวาดง่ายๆเราก็ใส่เป็นเหมือนกางเกงใน นะครับ นี่เป็นช่วงเอว นี่ ท่อนขานะครับ เป็นทรงกระบอกที่ ใหญ่ไปเล็กนะครับ ช่วงนี้จะใหญ่ แล้วก็จะค่อยๆเล็ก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 ลงมานะครับ จนถึง หัวเข่านะครับ แล้วก็ขาท่อนล่างเนาะ ประมาณนี้ พวกนี้จะเป็นข้อต่อนะครับ ที่พี่ใส่เป็นสีชมพูอ่อนๆวงกลมเนี่ยครับ ทรงกลมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของข้อต่อหัวไหล่ข้อต่อเข่านะครับ อ่าแล้วก็เป็นช่วงข้อต่อข้อเท้าหรือว่าข้อ ข้อมือนะครับ อันนี้ข้อศอก มือนะครับ แต่โดยส่วนมากเนี่ยถ้าน้องสังเกตนะครับ เวลาเราหย่อนมือลงตรงๆนะครับ มือเรามันจะมีความยาวเนี่ย ประมาณ ไม่เกิน หัวเข่านะครับ มันจะประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ ครึ่งหนึ่งของตั้งแต่เอวถึงหัวเข่าเนี่ยเนาะ อ่าส่วนข้อศอกเนี่ยจะไม่เกินสะดือนะครับ โดยประมาณ น้องก็สามารถวาดเป็นทรงกระบอกลงมาก่อนก็ได้ ทรงกระบอกลงมา อันนี้เป็นการทำความเข้าใจเบื้องต้นนะครับ ข้อมือแล้วก็มือ โอเค สำหรับผู้หญิงนะครับ ตัวตั้งแต่ช่วงท่อนแขนท่อนบนนะครับ ไล่ลงมาเนี่ย ก็จะมีสัดส่วนที่ ไล่จากใหญ่แล้วก็เล็กลงนะครับ จนมาถึงข้อศอก ช่วงนี้ก็จะ ใหญ่แล้วก็เล็กลงไปถึงข้อมือเหมือนกันนะครับ แต่ผู้หญิงเนี่ยจะมีลักษณะโดยภาพรวมเนี่ยกระดูกจะไม่ใหญ่เท่าผู้ชายนะครับ กระดูกตามข้อต่างๆเนี่ยนะ ถ้าสังเกตดูเส้นโค้งของผู้หญิงจะโค้งมากกว่า แต่ผู้ชายจะตรงๆมากกว่า เห็นไหมครับ ลักษณะของสามเหลี่ยมที่แตกต่างกันน่ะ ก็จะแสดงให้เห็นถึงเพศที่ต่างกันได้นะครับ อันนี้เป็นสามเหลี่ยมอีกแบบนึง นะครับ อันนี้คร่าวๆเนาะ เราก็ต้องกำหนด คร่าวๆไว้ว่า อ๋อ อันนี้คือหัวเข่าใช่ไหมครับ กระดูก ถึงข้อเท้า เราก็วาดเป็นทรงกระบอก ง่ายๆนะครับ วาดเป็นทรงกระบอกลงมา อันนี้คือหน้าเข่านะครับ หน้าขา ที่มันนูนออกมานี่นะ คร่าวๆนะครับ นี่ใส่เป็นรองเท้าก็ได้ ถ้าเรายังวาดมือวาดเท้าไม่ได้ วาดมือก็เป็น ลักษณะนี้นะครับ ใส่ถุงมือให้มันนะ อันนี้ อันนี้คือพื้นฐานเบื้องต้นนะครับ ลักษณะทางกายภาพ ซึ่งมันก็แล้วแต่แต่ละบุคคลเนาะที่มีความแตกต่างกันนะครับ เราก็ต้องสังเกต นะครับ แต่โดยโดยภาพรวมแล้วเนี่ยผู้ชายผู้หญิงก็จะมีโครงสร้างประมาณนี้นะครับ น้องๆก็ลองเอาไปสังเกตแล้วก็ วาด ในอนาคตนะครับ หรือว่าลองวาดพี่ๆน้องๆที่อยู่ใกล้ๆตัวนะครับ โดยการใช้ทรงกระบอกพวกนี้นะครับ ในการ วาดนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อ การ ฝึกฝนเบื้องต้นนะครับ อาจจะวาดเป็นกล่องๆนี้เลย นี่ง่ายๆเลย เป็นกล่องเลย คนเป็นกล่อง นี่เป็นคอ นี่เป็นหัว คอ แล้วก็ลำตัว มีแขน มีข้อ ข้อศอกใช่ไหมครับ ช่วงนี้วงกลมนี้ อันนี้หัวไหล่ ทรงกระบอก ทรงกระบอก ใส่กางเกงใน นี่ กระบอก
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes
หัวเข่าเนี่ยปกติแล้วมักจะ
by creating an imaginary picture.
หัน ไม่หันเข้าหากันนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเราเอาหัวเข่าแตะกันนี่แทบไม่ได้เลยนะครับ
Usually it's something that moves.
เอาหน้าขาเนี่ยแตะกันแทบไม่ได้เลย ส่วนใหญ่หัวเข่าเนี่ยมันจะ ชี้ออกไป คนละทางนะครับ ไม่ก็ ชี้ออกมาตรงๆได้นะครับ แต่ว่ามันจะพับเข้าหากันเนี่ยได้ยากนะครับ ก็จะมีบาง ท่าทางเนี่ยที่สามารถ ที่หัวเข่าเนี่ยสามารถมาแปะกันได้นะครับ แต่ก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยมีนะครับ อันนี้เราก็วาดเหมือนใส่รองเท้านะครับ เบื้องต้นเนาะ อันนี้เราก็อาจจะวาดเป็นกระดูก ครับ ก็ลองไปฝึกฝนกันดูนะครับ ในลักษณะแบบนี้